เอาละครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับ พอดีก็ พูดง่ายๆก็มาหาโชคนะครับ หาโชคมา หาเลขเด็ดเลขดีเลขดังนั่นแหละก็ตอนนี้ผมได้บูชานะครับธูปนะครับ เสี่ยงทายนะครับ ก็นำน้ำแดงน้ำมาถวายของ เจ้าแม่ฮันนี่นะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะขอโชคได้นะครับ แต่ว่าที่ผมเคยมาเนี่ยมันเข้าตรงๆเลยนะครับ3ตัวเนี่ยเข้าตรงๆ3ตัวเลย หลายคนถ้าเกิดเข้ามาติดตามผมตั้งแต่นานแล้วแหละช่วงที่ผมผ่านมาช่วงนั้นนะครับ เข้าตรงๆเข้าจริง ๆ นะครับ ก็ไหนๆก็ถือโอกาสมาแล้ววันนี้ก็ เดี๋ยวเอาตัวเลขไปฝากท่านผู้ชมกันนะครับ ว่าวันนี้ จะเสี่ยงทายได้ตัวไหนนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าตัวเลขนี้เป็น เพียงแค่แนวทางนะครับ ซึ่งไม่ทราบนะครับ ว่าเลขมันจะออกตัวไหนไหนๆก็มาแล้วก็เอาโชคไปฝากกัน ขอให้รางวัลใหญ่แตกแล้วกันวันนี้
ทะเบียนรถนะครับ ระวังครับ5335นะครับเพราะว่า
เด็กลงทาง
นี่นะครับ ศาลเจ้าแม่ฮันนี่อู้มารอบนี้ศาลใหม่นะครับ สุดจะเมียเลย ตอนนี้ผมเสี่ยงแล้วนะครับ เสี่ยงทายธูปเสี่ยงทายนะครับ เสี่ยงทายธูปไปเรียบร้อยนะครับธูปตัวแรก คนเดินทางมาส่วนมากก็จะมาจับไห แต่ว่าธูปตัวนี้นะครับธูป ที่ผมจุดนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ
ปกติคนหลายคนยังเป็น
ตัวนี้นะครับ
คนนี้มาตัวหนึ่งเลย
มาเรื่อยๆมาเรื่อย
แต่ว่ามันมาคนหลาย
9
ปกติช่วงนี้อะไร
9นะครับ9
แม่เดือนนี้เอาไว้ง่ายหมดที่มาหอดเลย
โอ้ ผมจุดนี่ผมบอกผมจุดแต่ถูกเลขอัน9 96หรือเปล่านะครับ96
อลิซาเบธ
96 6อะไรนะครับ96อะไร
นี่ไง96
อ้าวจุดเด็ก96เลยใช่ไหม
9686นะครับ
ตรงกันเลขไอ้นั่นแน่ไอ้อลิซาเบธ แมน96นะครับ96ตัวแรกนะ96นะครับ อันนี้สั่งไหมค่ะจะอยู่ซอยอยู่ดอกไหมค่ะถ้าเกิดว่ามี
จ้าใบละ10 ใบ10 ใบเลยเด้อ
โอ้ยถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งบ่ยากหรอกครับซื้อใบเดียวนี่กลับมาหาเลย
นี่จ้านี่จ้าเก้าอัน969ยัง
เขาดังแง่งตัวใดงวดนี้
ดังตัวนี้ละ
มันดังทุกโตนั่นล่ะ
ดังสุดโต
ดังทุกโต
แต่ว่าเว้นแต่ว่าคนสิมักตัวใดเนาะ
จ้าแล้วแต่ คนสมัคร
เอานะครับนี่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับศรีอีสานนะครับ ถ้าใครมาก็แวะมานะครับแวะมา ไหว้ได้นะครับ ก่อนเข้าเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวรางวัลใหญ่นะครับท่านผู้ชมไปงวดนี้ เดี๋ยวรางวัลใหญ่ นี่นะครับ 96
ยังล่ะ เลข
960 960แต่ว่าเลขข้างล่างมันบ่เห็นเนาะ มันสิศูนย์มันกับบ่เก้ามันก็สิเบิ่งหัวเลขเก้ากับบ่แม่น969วะเลขเดี๋ยวสั่นกับ96
มาเอานี่969มีอยู่นี่คือนึงนี่มาเอา เลขดังทำได้นี่
ก็สั่นกับ96มันคือเลขศูนย์แหละเนาะ960 96069
ที่ผมซื้อที่เราครับ ซื้อไว้เรา
เอาให้